ซ้ำว่าตัวเองคือเสี่ยแป้งบอกกับชาวบ้านชื่อบ่าว
ครับ
ชื่อบ่าวเขาก็เลยไม่รู้จักอะค่ะว่าพฤติกรรมเป็นแบบนี้
พักสักครู่นะฮะดราม่าสนั่นอันนี้ตามตัวเหมือนกัน
ครับ
นะว่าสองผัวเมียท่านไปไหนเพราะว่าเหมือนท่านโดดทัวร์และตั้งใจจะเป็นผีน้อยที่เกาหลีหรือไม่เพราะถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทางด้านของหัวหน้าทัวร์บอกว่าผมอ่ะจะโดนแบนเข้าเกาหลีไปด้วย
โอ้
นี่เป็นเรื่องโอ้โหพูดกันเยอะเลยนะติดตามรายละเอียดช่วงหน้าเพราะว่าแม่ของทางด้านคุณธยาพรฝั่งผู้หญิงที่หายตัวไปเนี่ยยืนยันว่าเดี๋ยวลูกจะกลับไทยภายใน เก้าสิบ วันตามกำหนด
ห้าสิบ ปีปุ๋ยตราหัววัวคันไถสแกนแล้วรวยมอบของรางวัลครั้งใหญ่ให้เกษตรกรทุกพืช ทุกภาค ทุกคนเพราะปุ๋ยตราหัววัวคันไถมอบของรางวัลมูลค่ารวมกว่าห้าสิบล้านบาทตั้งแต่วันนี้ถึงสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียงแห่งความสุขของเกษตรกรจะดังทั่วไทย ปุ๋ยตราหัววัวคันไถ
ไออาปาเช่
เดี๋ยวสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
พลาดโมเมนต์สำคัญนี้เพราะพริงเกิลหรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริงๆ
แฟนๆอมรินทร์ทีวีติดตามชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดพร้อมชมซิทคอมสุดสนุกบ้านเคียงเรียงเบอร์มาร่วมกันไขความรู้เรื่องราวของสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับเสี่ย
ติดตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
เที่ยวท้าหมอกสัมผัสวิถีชนเผ่าลี่ซูที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกับต๊อกสุภกร
ต้อนรับบายศรีสู่ขวัญนำสิ่งดีๆทำให้ทำงานคล่องไหลลื่นและหลังจากนั้นเราจะมีการโชว์ศิลปะการต่อสู้
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องเจอนี่ละหนุมานถวายแหวน ลุมเลยมาโอ้ยหักหักแล้วพ่อหัก
ในรายการซุปตาพาตะลุยคืนวันพฤหัสบดีนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
ช็อปสุดท้ายปลายปีที่อมรินทร์ Baby and Kids Fair ครั้งที่ ยี่สิบหก รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงาน พบกันวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่ไบเทคบางนานะคะ
Got a lot of words that I be trying to say. Uncharted brand new days. Goes on, but my journey's long. No matter, I keep going on. Make my own decisions. One by I'm on a mission, steady on my feet. I'm coming for my ambitions. Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
จะเตรียม present หรือจะเลือกพัก ถ้ามีเรื่องให้ต้องคิด พัก ให้คุณได้เคลียร์ความคิด คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล ป๊อปนาว happy กับพัฟกรุบกรอบ เคลือบช็อกโกแลตเข้มข้น happy have ป๊อปนาว วี อาร์ Grandom Yamaha Grand Filano
ข้อเท็จจริงคือมีคนไทยกว่า แสนสี่หมื่น คน โดดวีซ่าท่องเที่ยวและทำงานอยู่ในเกาหลีไม่ยอมกลับ
ครับ เป็นผีน้อย
อ่าและทำให้คนไทยเนี่ยเข้าประเทศเกาหลียากขึ้น จนมีกระแสแห่แบนเกาหลีเลย แต่ก็ต้องบอกนะฮะว่าเป็นผีน้อยเนี่ยทำให้คนไทยเนี่ยลำบากเข้าเกาหลียากขึ้น แต่กรณีนี้มันจะเป็นจริงไหมที่มีการแชร์ต่อกันว่าสองสามีภรรยา